สวัสดีครับเนี่ยกายเอ็กเกมเมอร์นะครับ เกมที่คุณกำลังรับชมก็คือ Resident Evil 8 ดูภาค Village ใน DLC Shadow of Rose นะครับผม ไม่รู้ว่า2คลิปที่แล้วเป็นอะไรนะครับผมมันไม่อัดตอนที่ผมแนะนำตัวมานะครับผม ตอนคุณผู้ชมเปิดก็จะได้ยินว่าShadow of Rose เลยนะครับผม <laughs> ผมก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับผมก็ลองแก้แล้ว สุดท้ายมันก็เป็นเหมือนเดิมนะครับหวังว่า คลิปที่3นี่มันคงจะอัดเสียงตอนผมแนะนำตัวนะครับผมเว้นระยะให้มัน นิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เราเกิดสักสู7 นัดละ หน้ากาก ใกล้มากแล้ว อีเวยได้ตัวใหญ่นะ จะหันหลังมาแล้วเว้ยงั้นตายหาแน่เลยกู ไอ้เหี้ยเอ้ย มันรู้แล้วไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยมีตัวอื่นด้วย เอ้ยเหี้ย เอ้ย ใช้ไงวะ ไปไกลไป ไม่เอ้ยเสียดายของ ไว้เกมนี้มี Infinity Ammo เมื่อไหร่ก็นะไม่เหลือแน่เองอะ ไปบอม
One to go.
เอามือเอาสกปรกลงมาแตะต้องสิ่งที่บุคคลแตะซะแล้ว ถึงเวลาต้องสั่งสอนบทเรียนกระต่ายจอมโลภนี่หน่อยแล้ว ไอ้เหี้ยขวางดิ บอดี้บ็อก
Phew.
เฮ้ยเกิดไปแล้วมั้ยนะ เดี๋ยวต้องไปไหนต่อดีวะเนี่ย อ้าวแล้วหน้ากากอะ
I got it, but
ได้มาแล้วแบบบุบบินเลย
just barely. This ugly brute turned up.
แล้วเจ้าตัวอัปลักษณ์นี่ก็โผล่มา อย่าสู้นะต้องวิ่งเลย
No shit! I can't fight something like that.
แหงอยู่แล้วนะ ฉันจะสู้อะไรกับตัวแบบนั้นได้กันเล่า เอานี่ไปซะ โอ้ ดีเลย
I'll take all the help I can get.
โอ้ ส่งอะไรมาฉันก็เอาหมดแหละ โอเค ไม่ได้เอาของข้างล่างด้วยนะเนี่ย ไม่มีดีปืนดีปืนอยู่ไหนวะหายากชิบหายเลย เออ ไว้เคลียร์ฝูง เฮ้ย อ้าวแล้วมันไม่มีที่ไปแล้วเนี่ย เราลืมอะไรอีกเปล่าแหละ ไม่มีของวะเนี่ยโหเอ้ย เราได้มาแล้วใช่ไหมโอเคได้มา คงไม่ต้องลงอีกมั้งลงไปหน่อยดีกว่า ดูซิว่ามันยังมีพวกมันอยู่เหลืออยู่ข้างล่างไหม เออเยี่ยงอยู่โอเคโอเคไม่ยุ่งละไม่ยุ่งละ โอ้ยังไงรูปภาพ ไอ้อย่างวะ ขอต้อนรับสู่แกลเลอรี่ความสิ้นหวังการจัดแสดงผลงานมหัศจรรย์ของคนไม่กี่คนที่ประสบความสำเร็จใน การหาหน้าเก่ามาได้อย่างน้อยหนึ่งอันเชิญดูผู้ที่ถูกเลือกแค่ไม่กี่คนเหล่านี้ที่เวลาสุดท้ายแห่งความสิ้นหวังพวกเขาจะถูกเก็บรักษาไว้ตลอดกาลในแกลเลอรี่แห่งนี้เชิญดูคอลเลกชัน แสงแห่งชีวิตจากมุมมองอื่นได้เลย
Persistent little rabbit,
เธอนี่มันกระต่ายที่
aren't you?
ทรหดดีจังนะ
But you cannot simply do
แต่เธอจะทำอะไรตามใจชอบที่ไม่ได้ แต่ไม่พร้อม แล้วคำใบ้คืออะไรนะ นักล่าโลคลังต่างคนต่างเจ้าลงมาที่เหยื่อ แต่อยู่กับที่เคลื่อนย้ายไม่ได้ นักล่าตัวพลังต่างจ้องลงมาที่เหยื่อ ใช่วะ ศัตรูของแต่ละคนนะครับผม
Did he make these puzzles to mess with me?
บทนั้นสร้างปริศนาพวกนี้ขึ้นมาเพื่อปั่นหัวฉันเหรอเนี่ย กุญแจ3ดาวได้ละโอเคไปเอาลูกซอง ตามแล้วก็ขอพี่ท่านได้รับกัตกากทองคำ แล้วไขไปตรงนั้นสินะโอเคเข้าใจละ เซฟก่อนเพื่อความแน่ใจ แม่ท่านจะคุยกับเราหน่อยไหม ลืมหยิบลูกซองช่างแม่ง เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาได้ ไม่ถึงว่ะ มีปืน โอเคปลดล็อกนี้ไว้ มีอะไรเราสแกนไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ถึงวะ เราต้องส่งตรงไหนวะเนี่ยไม่เห็นได้สักอันนึงเลย เอ๊ะต้องดูก่อนดอกไอ้แกนมันอยู่ไหนเนี่ย มีอยู่อันนั้นอันนึง อันนั้นก็อันนึงแต่เราสแกนไม่ถึงอ่ะทำไงดีอ่ะ เดี๋ยวโหย่องสแกนไม่ได้ด้วย ต้องไปฝั่งนู้นสินะแล้วจะไปยังไงเนี่ย มันก็ ไม่ได้ช่วยอะไรเปล่าวะ ไม่น่าเกี่ยวแล้วเนี่ย เอ๊ะหรือว่าต้องมาทางนี้ไม่น่าใช่มั้ง ไม่ใช่อะไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะข้ามไปตรงนั้นยังไงครับเนี่ย ลงข้างล่างก็ไม่ใช่แล้วป่ะ มันก็ต้องเข้า ต้องเกี่ยวอะไรนี่แน่เลย เหี้ยไม่ใช่ไม่ได้เอ้ย ไม่ได้วะ มีตรงไหนให้เรายืนได้อีกไหมเนี่ย
Is that the last mask?
อ๋อตรงนี้ได้โถ่เอ้ย อย่างวะเนี่ย โอ้ยดูกูโดนด้วยเนี่ย เฮ้ยไม่ตายสักตัวยังไงวะเนี่ย ไปไปไป
There must be one more.
เฮ้ยต้องไปแก๊สสิ แล้วก็ขึ้นไปข้างบน อะไรอะอย่าบอกจะโผล่มาอีกอะ ปืนแรงกว่านี้ไม่ได้อยู่ไม่ได้รู้สึกกากๆไงชอบกัน ช่างแม่งอะกูไปสู้กัน เอ้ยเราอ้อมดิ เป็นของไงนะ สู้ปืนลูกซองแต่กูไม่มี เอ้ยเหลืออีก2นัดนี่นะทุลักทุเลชิบหายเลย ด่านที่3มาละโอเค
Easy peasy.
อันสุดท้ายแล้ว โอ้โอ้ย เป็นไรอะ
What now?
อะไรอีกเล่าเอ้ยข้างหลังข้างหลัง เรียบร้อย ชิบหายยังไม่ได้เก็บลูกซองเลย ไอ้เหี้ยโดนขังอาหาร เฮ้ยดิฉันอยู่ไหนเนี่ย
Rise and shine, little one.
ตื่นได้แล้วเด็กน้อย
What a shame.
น่าเสียดายจริงๆเธอเอาแต่กระโดด
You were but a hop, a skip, and a jump away from
ออกห่างจากลาวา คริสตัลของเธออยู่เรื่อยๆเลย
claiming your crystalline prize. I knew the real Rose would be so much more lively.
กะแล้ว เชียวว่ารถตัวจริงต้อง มีชีวิตชีวากว่านี้เยอะ
It would be a shame to snuff you out so unceremoniously.
ถ้าฆ่าเธอแบบไม่ มีพิธี รีตองก็น่าเสียดายเกินไปหน่อย
Shall we prolong our fun a little longer?
เราไปยืด เวลาความสนุกไปอีกหน่อยดีไหม
Oh, come now, don't pout.
เดี๋ยวนะอย่าทำหน้าบูดสิฉันเตรียมของเล่นเล็กๆน้อยๆไว้เธอ
I've prepared a nice little diversion for you.
แล้วนะ
So many sclerotia.
มีแกเชื้อราเยอะเลยเกือบ ทุกอันเป็นของปลอม
Nearly all of them are counterfeit.
เอกชิบหาย แล้ว
Do you think you can suss out the real ones?
เธอคิดว่า ตัวเองจะหาของ จริงเจอไหมล่ะ
You'll be swallowed right up if you don't hurry.
How am I supposed to tell the difference?
จะไปดูออกได้ไงวะเนี่ย
Whoopsie, you need a more discerning eye, my dear.
อันไหนวะ ต่ำกว่าถังเหรอ
Yes!
เยี่ยม ถัดไปอะไรต่อวะ
Oh,
ไม่คิดหรือว่าจะง่ายขนาดนี้หรอกใช่ไหม
time. Just 90 seconds left.
Still not done?
จะไม่หมดอีกเหรอ
Are you ready for the grand finale?
พร้อมสำหรับการแสดงปิดฉากกันหรือไงขอนี่อันสุดท้ายเถอะนะ มีของไหม
Thank God that's over.
จบสักที โอ้ยเหี้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ จะทำเสร็จเลยแล้วเย่
<laughs> I couldn't have done it without you!
ถ้านายไม่ช่วยไว้ฉันคงไม่รอดหรอก ทั้งหมดเป็นไปได้เพราะเธอ นะ
I was hoping for a pony, but I guess this'll do.
ก็ เป็นรางวัลที่แปลกดีนะแต่ก็ดีอ่ะ โอ้ยเกือบไปแล้วไม่ล่ะเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอเคกลับมาฝั่งนี้แล้วโอเครีบไปไขเอาลูกซองกลับมาเลย มีงั้นซวยแน่ เกือบถึงเวลาแล้วล่ะ แล้ว ได้ไหม ไม่ได้แล้วไงต่ออ่ะจะเอาไงอ่ะ ทำไมถึงได้มันวะ มันอยู่ไหนอะกุญแจตาสามตาน่ะ นี่พลาดอะไรไปเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนี้ผมขอไปเปิดวิชามาก่อนนะนี่ผมพลาดอะไรไปเปล่าวะ ทำไงได้มา อ๋อเดี๋ยวได้มาแล้วนี่หว่าจริงด้วย มันแยกกันลืม โถเอ้ยตกใจหมดเลย นึกว่าพลาดเลยสิเกือบเดินไปต่อโดยไม่มีลูกซองแล้ว
This should make things easier.
น่าจะช่วยงานง่ายเยอะ ง่ายเยอะเลย เกือบถึงเวลาแล้วล่ะโอเค
Yeah. <laughs>
อ่ะ
I can finally get rid of these powers.
ในที่สุดก็จะกำจัดพลังพวกนี้สักทีแต่ว่าต้องยอมรับว่าฉันอยู่กับมันมานาน
But I have to admit, I lived with them for so long.
มาก จะทิ้งไปนี่ก็รู้สึกแปลกๆเหมือน
It's
กัน
kind of weird to let them go.
ระวังตัวด้วยนะ
I know.
รู้แล้ว
I know.
โอเคงั้นขอหยุดความขนหัวลุกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เกมเมอร์แล้วอย่าลืมกดลิงก์ donate ใต้คลิปวิดีโอเพื่อผมสามารถซื้อ PS5 กันนะครับบ๊ายบาย